ลูกเป็นโสเภณี ประกาศนามเลย ว่า ประกอบอาชีพอะไร ปัจจุบันอยู่ในสถานบริการแห่งหนึ่งค่ะ ไม่นึกเหมือนกัน ว่าคนอย่างลูกน่ะ จะมีโอกาสได้มาเขียนเรื่องราวถึงหลวงพ่อธัมมชโย แต่ก็เพราะเมื่อ3 เดือนก่อน มีพี่ท่านหนึ่ง ได้นำเอาเรื่อง Case Study ของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน มาให้พวกเราได้ดูถึงที่อาคารทำงานเลยค่ะ ถึงสถานบริการเลย พวกเราเนี่ยประทับใจมาก เขาเป็นผู้หญิงนะที่เอาไปให้เนี่ย ต้องทำความเข้าใจกันซะก่อน ไม่ได้ไปใช้บริการแต่ว่า เอาสิ่งดีๆไปให้สถานขายบริการ รู้สึกว่าได้พบความสว่างของชีวิต ไม่ได้ฟังธรรมจากหลวงพ่อ จึงตัดสินใจติดจานดาวธรรมให้พ่อแม่ ที่อยู่เมืองไทยเนี่ย แล้วก็ส่งเรื่องราวมาขอความกระจ่างต่อการตัดสินใจดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ ก็ดำเนินชีวิตแบบนางสิริมาสิลูกทำอย่างนั้นนะจ๊ะ ย้อนไปในอดีต ลูก เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมาก พ่อแม่ไม่มีที่นาเป็นของตัวเอง นี่ไหมถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่า รวยดีอย่างไรเนี่ย มาลองจนดู แล้วถึงจะเห็นอานิสงส์ว่าเออจริงนะ เรายอมรวยดีกว่าอะไรเงี้ย แม่น่ะต้องไปรับจ้างดำนาเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ที่จริงถ้าเรายากจนนะ จะไปมีครอบครัวแล้วก็หมดเรื่องนะ อยู่คนเดียวสบายนะ บ้านก็เป็นหลังเล็กๆมุงใบจาก เวลาฝนตกหลังคาก็จะรั่วเสมอๆจนกระทั่ง ลูกเนี่ยเรียนหนังสือจบชั้นป.4 ก็ออกมาทำงานรับจ้างที่โรงบ่มใบยาสูบ พออายุได้15 ปี ก็เปลี่ยนอาชีพไปรับจ้างซักผ้ารีดผ้าให้กับตำรวจ เลยเป็นเหตุให้ได้แต่งงานกับสามีคนแรกซึ่งเป็นตำรวจนั่นเอง ต่อมาลูกย้ายเข้ามาอยู่กับสามีที่กรุงเทพ แล้วก็ทำงานในโรงงานเย็บเสื้อผ้า แต่ด้วยความที่ต้องมาใช้ชีวิตครอบครัวตั้งแต่อายุแค่16 ปี จึงทำให้ชีวิตครอบครัวของลูกไม่ราบรื่น คงอาจจะตายเอาเองมั้ง ลูกและสามีทะเลาะกัน จนที่สุดลูกก็ขอหย่ากับสามีทั้งที่เขาก็ไม่ได้มีความผิดอะไร เมื่อสามีมีความผิดอะไรแสดงว่า ต้องมีอีกคนหนึ่งมีความผิดอะไร ต่อมาลูกก็มาพบรักกับสามีคนที่สอง แต่สามีคนนี้ไม่มีงานทำแถมยังเที่ยวเตร่เล่นการพนัน และชอบเที่ยวผู้หญิงอีกด้วย แต่ด้วยความที่ลูกรักเขามาก แปลกเนอะ อิทธิคนดีๆยังก็ไม่ค่อยจะรักเขาเนี่ยมารักตรงนี้ จึงทนพฤติกรรมของเขาได้จนมีลูกด้วยกันสองคน แต่แล้วในที่สุดความอดทนของลูกก็หมดลง ลูกตัดสินใจหอบลูกสาวที่ทั้งสองหนีกลับไปอยู่กับพ่อแม่ เมื่อลูกกลับไปอยู่บ้านกลับพบว่า รายได้จากการรับจ้างดำนาไม่พอเลี้ยงครอบครัว ลูกจึงตัดสินใจทิ้งลูกไว้กับพ่อแม่ พ่อแม่ก็มีภาระเลี้ยงอีกสองคน แล้วตัดสินใจเข้ากรุงเทพเพื่อไปตายเอาดาบหน้า และลูกก็ได้มาทำงานเป็นหมอนวด ลูกทำงานได้ไม่ถึงเดือนก็ได้รู้จักกับสามีคนที่สาม ซึ่งเป็นแขกที่มาใช้บริการ เขาบอกให้ลูกเลิกทำอาชีพนี้แล้วไปอยู่กับเขา เดี๋ยวเขาจะรับเลี้ยงตัวลูกและครอบครัวที่ต่างจังหวัดเอง ลูกตอบตกลงและย้ายไปเช่าบ้านอยู่กินกับเขา จนวันหนึ่งก็พบว่า สามีคนที่สามเขามีลูกมีเมียอยู่ก่อนแล้ว ลูกเสียใจและก็ตกใจมาก ที่ตกมาอยู่ในตำแหน่งเมียน้อยแบบไม่รู้ตัวล่วงหน้า เคราะห์ร้ายไปกว่านั้นลูกตั้งท้องขึ้นมาอีก พอเอาเข้าจริงๆสามีกลับบอกว่า จะไม่รับผิดชอบลูกในท้องนะ และให้ตัวลูกกินยาเพื่อทำแท้ง ซึ่งลูกก็ทำตามด้วยแต่ไม่สำเร็จ เด็กไม่ตาย ดังนั้นเมื่อใกล้คลอดลูกจึงตัดสินใจหอบเอาท้องโยๆกลับบ้าน เพื่อไปฝากให้
ไม่ครับพ่อ
พ่อแม่ช่วยเลี้ยงเพิ่มอีกหนึ่งคน โอ้ คราวนี้ลูกตัดสินใจเข้ากรุงเทพอีกครั้งและตั้งใจว่าจะไม่ขอเชื่อผู้ชายหน้าไหนอีกเลย ลูกมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพทั้งๆที่เพิ่งคลอดลูกท้องก็ยังโตอยู่ เพราะมดลูกจะไม่เข้าอู่ เมื่อมาถึงหมอชิดลูกลงจากรถก็หันลีหันขวางไม่รู้จะไปทางไหนดี จังหวะนั้นมีแท็กซี่คันหนึ่งมาเสนอว่าจะช่วยหางานทำให้ แล้วก็ขับรถพาลูกเข้าไปโรงแรมม่านรูด แต่โชคดีลูกหนีออกมาได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไรต่อ จึงต้องหวนกลับไปทำงานเดิม เช่นพนักงานนั่งดริ้งหมอนวดหรือหมอนวดแผนโบราณ ซึ่งแต่ละแห่งก็ทำได้ไม่นาน เพราะไม่มีแขกเรียก เนื่องจากลูกเป็นคนไม่สวยผิวไม่ดี ต่อมาลูกก็หัดร้องเพลงเพื่อไปสมัครเป็นนักร้องคาเฟ่ ลูกได้พบกับแขกที่ชอบมาคล้องมาลัยให้ลูกหลายต่อหลายครั้ง จนเราสนิทคุ้นเคยกัน และลูกก็ลืมสิ่งที่เคยตั้งใจไว้ ว่าจะไม่ขอเชื่อผู้ชายหน้าไหนอีกเลย โดยการแต่งงานกับสามีคนที่สี่ เหตุการณ์ดูเหมือนน่าจะสงบ แต่แล้ววันหนึ่ง ก็มีผู้หญิงที่ลูกไม่รู้จัก โทรศัพท์มา ด่าว่าลูกด้วยถ้อยคำหยาบๆหาว่าลูกไปแย่งผัวของเขา ตอนนั้นลูกถึงกับตัวชาหูอื้อ ที่ต้องไปเจอผู้ชายที่มีลูกมีเมียแล้ว มาหลอกสองครั้งซ้อน ลูกตัดสินใจเลิกกับสามีทันที แล้วก็ตัดสินใจว่าตั้งใจว่าจะไม่ขอเชื่อหน้าผู้ชายไหนอีกเลย ต่อมาลูกพบกับชาวต่างประเทศคนหนึ่ง คราวนี้ลูกก็เริ่มลืมเหมือนเดิม และก็มั่นใจว่าเจอรักแท้แล้ว เพราะผ่านประสบการณ์ในการดูคนมามาก เมื่อลูกพบกับ สามีคนที่ห้านี้จึงแต่งงานกัน และลูกก็ได้เดินทางไปต่างประเทศ แต่แล้วเหตุการณ์ก็กลับเหมือนเดิม เมื่อทนกันไม่ได้ลูกก็ต้องขอกลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องหางานทำใหม่ โดยตั้งใจว่า จะไม่ขอเชื่อผู้ชายคนไหนอีก ลูกก็ทำงานใหม่โดยรับทำความสะอาดตะกร้าพลาสติกใส่ผักผลไม้อันหนึ่ง ชิ้นหนึ่งนี่หนัก2 กิโล ซ้อนกันสูงสูงถึง200อัน ก็แปลว่าวันนั้นต้องยก400 กิโล เกือบครึ่งตัน ซึ่งปกติงานแบบนี้เป็นงานที่ผู้ชายรูปร่างใหญ่ๆทำกัน แต่ลูกก็ต้องอดทน บ่อยครั้งที่ลูกแขนพลิกต้องหยุดงาน รายได้ลูกน้อยมาก ไม่พอกับค่าใช้จ่าย จนลูกต้องประทังชีวิตด้วยการไปเก็บแอปเปิล จากต้นแอปเปิลข้างๆโรงงานกินเสมอ ลูกจึงตัดสินใจเข้าสู่วงการค้าน้ำกามอีกครั้งด้วยความสมัครใจ โดยเหตุผลคล้ายๆกันกับผู้หญิงคนอื่นคือ อยากได้เงิน เห็นไหมจ๊ะว่าความอยากเป็นสมุทัยเหตุแห่งความทุกข์ เพราะอยากแท้ๆเนี่ยที่ทำให้แย่อยู่ทุกวันนี่แหละ ที่แห่งนี้อยู่ใจกลางเมือง มีอาคารเป็นสิบสิบอาคารกลางเมืองเนอะ มีทั้งหญิงแท้และหญิงเทียม มาขายบริการ ลักษณะพิเศษคือ ไม่มีแม่เล้า ไม่มีแมงดา มีแต่เจ้าของอาคาร ที่จะคอยเก็บค่าเช่าห้องแบบรายวัน แต่ละอาคารจะถูกแบ่งเป็นห้องประจำของโสเภณีแต่ละคน ซึ่งกินอยู่หลับนอนในตัวเสร็จสรรพ ค่าเช่าห้องโสเภณีจะต้องจ่ายเอง ไม่ว่าวันนั้นจะมีแขกหรือไม่ก็ตาม ซึ่งราคาแพงกว่าค่าเช่าที่พักทั่วๆไปถึง5 เท่า เมื่อโสเภณีประจำห้องนั้นๆพร้อมให้บริการ ก็จะส่ง ออกมาให้สัญญาณด้วยการออกมายืนอยู่ที่หน้าห้อง ซึ่งเมื่อแขกเดิมเข้ามาเขาก็จะมาเลือก จากผู้ที่ยืนหน้าห้อง พวกเราเองก็สามารถเลือกแขกเองได้ จึงทำให้ทุกคนสมัครใจที่จะทำ ไม่มีการบังคับ และลูกก็เจอแต่แขกดีๆ เงินที่ได้มาตอนแรกตั้งใจว่าจะส่งไปให้พ่อแม่พี่น้อง แต่ส่วนมาก จะต้องหมดไปกับยาเสพติดการพนันเที่ยวกลางคืน อบายมุข หรือเลี้ยงนักร้องผู้ชายหน้าตาดีๆ ลูกทำอยู่ได้ ประมาณ6 ปี ก็ทราบว่าพ่อป่วยหนัก จึงรีบกลับไปหาพ่อ ลูกได้ดูแลพ่อแค่7 วันพ่อก็เสียชีวิต ลูกเสียใจและเสียดายที่ยังไม่ได้ทดแทนบุญคุณท่านเต็มที่ หลังจากนั้นลูกก็กลับมาทำอาชีพนี้อีกจนถึงปัจจุบัน เพื่อหาเงินตอบแทนบุญคุณของแม่ให้ถึงที่สุด ลูกมีเพื่อนร่วมอาคารเดียวกันอีกคนหนึ่ง เธอเกิดในครอบครัวที่แตกแยก เมื่อโตขึ้นเธอไปทำงานที่บาร์แห่งหนึ่ง แล้วก็ยกระดับมาเป็นนักเต้นโชว์ไม่โป๊ะ แต่ก็สามารถขายบริการไปได้ด้วย ที่นั่นมีผู้มีอิทธิพลประจำถิ่นคุมอยู่ ใครไม่ยอมหรือคิดหลบหนี ก็ต้องเจอกับการทุบตีอย่างแสนสาหัส จนเธอย้ายมาทำงานที่อาคารปัจจุบัน รวมเป็นเวลาถึง16 ปีแล้ว ที่เธอทำอาชีพนี้ ซึ่งเธอเองก็จะเจอแต่แขกดีๆเจ้านายดีๆเธอเองไม่เอาเงินไปเล่นการพนันหรือเที่ยวผู้ชาย แต่จะส่งเงินกลับบ้านตลอด แต่ก็แปลกที่ส่งเท่าไหร่พวกเขาก็ไม่พอสักที ทำให้เธอยังไม่สามารถเลิกอาชีพนี้ได้ เพราะไม่รู้ว่าถ้าเลิกแล้วจะไปทำอาชีพอะไร มันเงินร้อนเห็นไหม ส่งไปก็ หมด คำถาม คุณพ่อของลูกตายแล้วไปไหน และพี่สาวคนโตของลูกก็ตายแล้ว ก่อนตายป่วยมีแผลผุพองทั้งตัว จนต้องไปนอนในเล้าไก่ คงเย็นมั้ง เป็นเพราะวิบากกรรมอะไร ก่อนตายเนี่ยแผลผุพองนอนอยู่ในบ้านไม่ได้ ต้องไปนอน <laughs> ในเล้าไก่มันเย็นมั้ง พ่อและพี่สาวอยากฝากข้อความอะไรถึงลูกไหมคะ บุพกรรมอะไรลูกจึงเกิดมาจน ชีวิตครอบครัวก็ล้มเหลวเปลี่ยนสามีถึง5 คน เจอแต่ผู้ชายหลอกลวง จนต้องมาขายบริการ แต่ว่าเมื่อขายบริการกลับมาเจอแต่ลูกค้าดีๆ เป็นเพราะอะไรคะ และทำไมเพื่อนลูกก็เจอแต่แขกดีๆเช่นกัน บางคนที่ทำอาชีพนี้เพราะถูกบังคับ แต่กับบางคนก็สมัครใจ วิบากกรรมที่ เพราะวิบากกรรมต่างกันอย่างไร การที่มาทำอาชีพขายบริการอย่างปัจจุบัน เป็นการรับกรรมเก่าหรือเป็นการสร้างกรรมใหม่คะ นี่เธอเป็นนักเรียน อนุบาลจริงๆทำอย่างไรให้พ้นจากวิบากกรรมเหล่านี้ ทั้งลูกและเพื่อนตัดสินใจมาขายบริการ เพื่อส่งเงินเลี้ยงพ่อแม่ จะมีผลบุญจากความกตัญญูเทียบกับผลบาปอย่างไรคะ ทั้งลูกและเพื่อนอยากเลิกอาชีพนี้ แต่ก็รู้สึกว่าเลิกไม่ได้ เพราะยังเป็นห่วงที่บ้าน กลัวเขาจะไม่มีเงินใช้ แต่ก็ทำไมส่งเงินไปเท่าไหร่เขาก็ไม่พอใช้กัน ไม่รู้ใช้กันยังไงนะ ลูกและเพื่อนอายุก็เยอะแล้วไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไร พวกเราควรจะทำอย่างไรดีคะ ลูกเคยติดยาและทำแท้งมา3 ครั้งจะมีผลอย่างไร หญิงแท้และหญิงเทียม ที่มาทำอาชีพขายบริการมีวิบากกรรมต่างกันอย่างไรคะ คนที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับอาชีพขายบริการเช่น ตัดเสื้อผ้าโป๊ๆมาขาย หรือทำอาหารมาขายหญิงขายบริการ จะมีวิบากกรรมหรือไม่อย่างไรคะ นี่ ลองสันนิษฐานกันดูสิ ผู้ที่เป็นเจ้าของอาคารในเช่าขายบริการทางเพศ แบบที่ไม่ได้บังคับให้ขายตัว ไม่ได้บังคับเพียงแต่คอยดูแลเก็บค่าเช่าห้อง5 เท่า จะมีวิบากกรรมหรือไม่อย่างไรคะ ลูกและเพื่อนเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะมาบ้างไหมคะ เธอก็อยากรู้เหมือนกัน ทำไมถึงได้มารู้จัก อนุบาลฝันในฝันตอนอยู่ในสถานที่แบบนี้ พวกเราต้องทำอาชีพนี้ไปอีกนานแค่ไหนคะ เอามาฟังฝันในฝันกัน หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะ ตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา คุณพ่อ ตายแล้วเป็นบริวารของภูมิเทวา ที่หมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง พ่อฝากข้อความมาว่ายังลำบากอยู่ แต่สบายกว่าตอนเป็นมนุษย์หน่อยหนึ่ง แค่เป็นบริวารคอยรับใช้เขา มีความระลึกนึกถึงครอบครัว อยากได้บุญเพื่อที่จะมีชีวิตดีกว่านี้ พี่สาวคนโตเป็นแผลผุพองต้องเป็นนอนในเล้าไก่ เพราะกรรมในอดีตเป็นทหารเจ้าชู้มาก เคยทรมานนักโทษในหลายๆกรณีโดยจับขังคุกขี้ไก่ จนนักโทษเป็นแผลผุพองเต็มตัว บางคนป่วยตายด้วยความทุกข์ทรมาน รวมกับวิบากกรรมกาเม ตายแล้วเป็นสัมภเวสีร่อนเล่ โซซัดโซเซไม่มีที่อยู่ แต่ไม่ได้สวยขนาดนี้ลงนะ หิวและทรมานมาก อยากได้บุญมาก อีกทั้งแผลผู้พองยังติดไปที่กายละเอียดเพราะยังไม่หมดกรรม วิบากกรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีตสมัยเป็นผู้ชาย ที่ทำให้ลูกต้องมาเจอสามีหลายคน และเจอแต่ผู้ชายหลอกลวงทั้งนั้น เป็นภาพในอดีตของลูกสมัยเป็นผู้ชายเจ้าชู้ เมื่อตายจากชาตินั้นไปตกมหานรกขุมสาม ทุกข์ทรมานอยู่ยาวนาน แล้วก็ไปตามขั้นตอนของวิบากกรรม คือจากมหานรกไปอุสธนรกขุมบริวาร ไปยมโลกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็มาเป็นโสเภณีมาหลายชาติแล้ว ที่เจอลูกค้าดีๆเพราะมีบุญเก่าที่เคยทำอยู่บ้าง เช่นบุญสงเคราะห์ญาติ ดูแลพ่อแม่ตามมาช่วยเช่นเดียวกับเพื่อนของลูกที่มีบุญประเภทเดียวกันนี้ตามมาช่วย และที่เกิดมายากจนเพราะมีความตระหนี่ทำทานมาน้อยในอดีตชาติ ถ้าถูกบังคับให้ขายบริการจะเป็นประเภท ทบทวน ถ้าถูกขายบริการจะเป็นประเภทที่มี
กรรมเจ้าชู้กรรมเจ้าชู้แรง
วิบากกรรมยังแรงอยู่
แรง ครับ
ส่วนพวกสมัครใจขายบริการจะเป็นประเภทวิบากกรรม
เบามันหน่อยหนึ่ง
เบาบางลงมาหน่อย แล้วถ้ายิ่งเบื่อหน่ายจากการเป็นโสเภณีวิบากกรรมก็จะยิ่ง
เบาลงมาอีก
เบาบางลงมาอีก การที่มาทำอาชีพขายบริการเป็นเพราะ
เจ้าชู้
กรรมเก่าในอดีต
อดี ครับ
แต่ถ้าเป็นโสเภณีแล้วยังไปเสพยาเล่นการพนัน ไปซื้อบริการจากผู้ชายหรือไปหิ้วผู้ชายมาเพื่อความสะใจของตนจะเป็น
กรรมใหม่
กรรมใหม่ จะพ้นจากวิบากกรรมนี้ จะพ้นจากวิบากกรรมนี้ได้ลูกต้อง
หักดิบเลิก
หักดิบจากการเป็นโสเภณี
โสเพ ณี
แล้วก็ไปหาอาชีพใหม่ที่เป็นสัมมาอาชีวะ มาเลี้ยงชีพตนเอง แม้จะมีรายได้น้อยกว่าก็ตามแต่เงินที่ได้เป็นเงินบริสุทธิ์จ้า
บริสุทธิ์
แล้วก็หมั่นทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้เต็มกำลัง อธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้ไปจนตลอดชีวิตก็จะพ้นจากกรรมนี้ได้ ทั้งลูกและเพื่อนตัดสินใจมาทำอาชีพนี้ แล้วส่งเงินมาให้พ่อแม่ ก็จะเป็น
บุญ
บุญของลูก แต่ต้องไม่ไปเพิ่มบาปในการไปเสพยาเล่นการพนันหรือไปเป็นเมียน้อยเมียเก็บของใคร อย่างนี้ถึงจะเรียกว่า ใช้วิบากกรรมเก่านะจ๊ะ ถือว่าใช้วิบากกรรมเก่า ลูกอายุเยอะแล้วต้องรู้จักเก็บเงินบ้างเพื่อไว้ใช้จ่ายในยามป่วยไข้ ส่วนที่ส่งไปให้ทางบ้านก็ต้องแนะนำไปทางบ้านรู้จักใช้เงินให้เป็นประโยชน์งอกเงย ให้เขาไปทำมาหากินให้ดีที่เป็นสัมมาชีวะ ให้เขารู้จักจ่ายในสิ่งที่สมควรจ่าย ไม่อย่างนั้นลูกจะส่งเงินไปให้เท่าไหร่มันก็ไม่เพียงพอนะจ๊ะ อีกทั้งลูกควรจะหาช่องทางประกอบสัมมาอาชีวะโดยการหาความรู้เพิ่มเติม จากสถานที่ที่เขาให้การอบรมฟรีที่เมืองไทยเกี่ยวกับการผลิตสินค้าต่างๆที่ประกอบเป็นสัมมาชีวะนั่นแหละ โดยเริ่มทำจากเล็กๆไปก่อน เมื่อมีทุนและประสบการณ์เพิ่มขึ้น จึงค่อยๆขยายงานขึ้น และที่สำคัญลูกต้องมีกำลังใจในการตั้งตัว ต้องคิดว่าเราจะสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ เพราะอายุขนาดนี้ยังไม่สายเกินไปในการเริ่มต้นใหม่ลูกต้องสู้ ลูกเคยติดยา จะทำให้มีวิบากกรรมในภพชาติต่อไปทำให้มี
ไม่มีปัญญาน้อย
สติปัญญาน้อย อายุสั้นเพราะ
กรรมทำแท
กรรมทำแท้งจ้า
ง
กรรมทำแท้งจะทำให้
อายุสั้น
อายุสั้นจ้า เพราะฉะนั้นโอ้เราช่วยกัน กู่ร้องไปอย่าให้เขาออกกฎหมายทำแท้งเสรีได้ไปกันใหญ่เลยคราวนี้ อาชีพ ขายอะไรต่ออะไรมากันเยอะแยะโอ้อมิตภะ มนุษย์คือสัตว์ประเสริฐ ไม่ใช่แมว เราอย่าไปทำอย่างนั้น หญิงแท้และหญิงเทียมที่มาขายบริการมีกรรมเจ้าชู้มาเหมือนกัน แต่หญิงเทียมนั้นมีวิบากกรรมกาเม
มากกว่า
มีวิบากกรรมกาเมเจ้าชู้มากกว่านี่นะจ๊ะ ลูกก็ศึกษาเอา ย้อนหลังเอา คนที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับหญิงขายบริการเช่นขายเสื้อผ้าโป๊ จะมีส่วนในการสนับสนุนกรรมนั้นด้วยเพราะ เสื้อผ้าโป๊จะ
เป็นการยั่วยุกามารมณ์
ยั่วยุกามารมณ์ให้เกิดขึ้นให้เกิดความกำหนัดยินดีในกาม แต่ถ้าขายอาหารกับหญิงขายบริการแค่มีเจตนาขายอาหารอย่างเดียวจะ
ไม่มีผลอะไร
ไม่มีวิบากกรรมอะไรจ้า เจ้าของอาคารให้ผู้ขายบริการเช่า จะมีส่วนใน
การสนับสนุน
บาปของหญิงขายบริการทุกคน เพราะมีส่วน
สนับสนุน
สนับสนุนและมีเจตนาเป็นแหล่งรวมที่พักของหญิงขายบริการ ที่ขายบริการในที่พักแต่บาปไม่มากเท่า
กับจากเจ้าของซ่อง
เจ้าของซ่องที่บังคับขายบริการจ้า
บังคับ
ลูกและเพื่อนเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะในสมัยที่เป็นผู้ชาย โดยครอบครัวมาทำบุญแต่ตัวเองไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่นัก เพราะมัวเจ้าชู้อยู่ แถมแอบคิดว่า ภรรยาทำบุญมากไป แต่ภรรยาพยายามทำหน้าที่กัลยาณมิตร โดยบอกเธอจบสิ พี่จบหน่อย ตัวลูกก็จบอธิษฐานแต่ก็จบไปงั้นๆไม่ได้คิดอะไร จึงมีสายบุญเบาบางร่วมกัน และบุญนี้ทำให้มาเจอหมู่คณะอีกตอนใกล้จะหมดกรรมแล้วล่ะ ลูกและเพื่อนเมื่อมาเจอหมู่คณะโดยผ่านจานเราทำในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา แล้วหักดิบเลิกประกอบอาชีพนี้หันมาประกอบสัมมาชีวิตสัมมาอาชีวะ ดังที่ได้แนะนำแล้วก็จะหมดกรรมเองจ้า